สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้คุณยายก็เอาผ้าห้าตะกอสวยๆมาให้ทรายได้ลงใน YouTube เผื่อว่าบางที เอฟ ซี ถูกใจนะคะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ปกติแล้วงานห้าตะกอส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมจุนเกรดดี แต่ชิ้นนี้ก็เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ คุณยายมาเองเลยค่ะ วันนี้อ่าเดี๋ยวให้คุณยาย present ด้วย เพราะว่าจะได้รีบขายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมา ทรายก็จะเป็นคนอาบน้ำยาให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ถูกใจ เอฟ ซี ด้วยอยากดูแลนะคะ เพราะว่ามีแต่งานที่สวยเป็นไหมบ้านด้วย ผสมไหมจุนนะคะ งานหนาๆแน่นๆเลยนะคะ อาบน้ำยาแล้วก็จะสวยมากเลยค่ะ ตัดจากกี่ใหม่ๆ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะคะคุณยาย present หน่อย
จ้ะอันนี้คือผ้ายกดอก ห้าตะกอนะคะ เป็นเป็นลายตะขอค่ะ มันจะมีตะขอตัวตะขอค่ะ หรือว่าแต่ก่อนเขาก็เป็นว่าตะเกาตะเกาโบราณ เนี่ยตัวนี้ค่ะ แล้วตัวนี้มันจะเป็นดอก ดอกกันกราวค่ะ เป็นผ้ายกดอกค่ะ เป็นผ้ายกดอก
ลายลูกแก้ว
มีหน้านาง ยกดอกลายลูกแก้ว มีเชิงสองข้างค่ะ
สวยมีเชิงเชิงอะไรแบบนี้นี่แบบ
สวย ค่ะ
เป็นขั้นสวยดีนะ
อันนี้ ไอ้ขั้นตัวนี้บอก
ใช
เชิง่เล่นเขาเล่นลายเชิงเนาะเขาเล่น
อ๋อ สวยมากแบบใหม่
สวยมาก แบบใหม่มาทำใหม่คือคนรุ่นใหม่เขาก็มีความคิดใหม่ ๆ
อือหือ
ที่จะมีความ
สวยจริงๆหน้านางก็สวยด้วยเดี๋ยวทรายถ่ายใกล้ๆก่อน
สร้างสรรค์ออกมา หน้านางสวยด้วย อ่าหน้านางสวย
อันนี้ยังไม่อาบน้ำยานะคะ
ยังเลยค่ะ ใหม่บ้านค่ะ
โอ้ไหมบ้านด้วย
ใหม่บ้านอ่ะใหม่บ้าน
งดงามมากๆเลย โอ้โห แค่นี้
ราคาอยู่ที่สามพันเจ็ดจ้ะ
โอ้ไม่แพงเพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละ
จ้ะ ก็คือช่วย
แต่ไม้บ้านมันจะ
ช่วยชาวบ้านเราเนาะคิดว่าช่วยชาวบ้านเราโทรออกมาแล้วเศรษฐกิจอย่างนี้น่ะ
ใช่ อือหือ ใช่ใช่สวยมาก
สวยสวยค่ะ
สามพันเจ็ดนะคะ ชิ้นนี้เป็นไหมบ้านด้วย
อาจารย์ค่ะ เป็นไหมบ้านค่ะ
โอ้โห งดงาม เดี๋ยวดูชิ้นที่สองต่อ อ่ะเดี๋ยวทรายขอถ่ายใกล้ๆหน่อยชิ้นนี้ ถ่ายใกล้ๆก่อน เผื่อว่า เอฟ ซี อยากได้สวยงาม
จ้ะสีสี
ถ้าอาบน้ำยานี่จะสวยมากๆสีม่วงสีม่วง
สีออกสีม่วงม่วงอ่ะสีมันออกสีม่วงม่วง พื้นสีม่วงม่วงสวยค่ะ
งดงามมาก อ้าว ชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สองเรียกมังกรคาบแก้วสวยมากค่ะ
งาม
เป็นผ้ายกดอกลายพริกไทยนะคะ ห้าตะกอเหมือนกันค่ะยกดอกลายพริกไทยมีหน้านางแล้วก็ลายการมัด
อือหือ จริงๆอะสวยมากเดี๋ยวทรายขอ
ดูเนี่ยดูเขาเล่นเชิงค่ะเล่นเชิงเชิงเขาสวย
สีจริงสวยมากเลยนะเนี่ย
สีจริงสวยมากสวยค่ะ
โอ้เรียกว่าลายลูกแก้ว
อลังการค่ะใครได้ไปอ่ะลายพริกไทยค่ะ
ลายพริกไทย
ลายพริกไทย เป็นผ้าลายพริกไทย
เดี๋ยวทรายขออ่านิ่งๆนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าราคาเท่าไหร่คะ
ราคา ราคาอยู่ที่สามพันเจ็ดจ้ะ
อ่าเป็นไหมอะไรพี่
ราคา เป็นไหมบ้านเลยค่ะ เป็นไหมบ้าน
โอ้
ทาง
งดงามมาก
ทางพุ่งไหมบ้านไหมยืนนี่จะเป็นไหมจุนจ้ะ
สวยสวยสวย
สวยมากสวย ก็อืม
สดๆเลยนะคะเนี่ยมาถึงบ้านแล้วรีบรับนะคะ เป็นไหมบ้านด้วยหายาก
อ่า หายากค่ะสวยมาก
เดี๋ยวทรายจะอาบน้ำยาให้นะคะ ถ้าใครสนใจทักทายมาเลยนะคะ สวยงามมากเรียกลายอะไรนะ
มังกรคาบแก้วจ้ะ
มังกรคาบแก้วลายมงคลงดงามค่ะอาชิ้นที่สามค่ะคุณยาย
อ่าได้ นี่จะชิ้นที่สาม
วันนี้มาถึงบ้านเลยค่ะ เอฟ ซี
จ้า ตัวนี้
อุ้ยอันนี้ก็สวยสวยสวยโอ้เลขเก้ามีเลขเก้าด้วยเขาเรียกอะไรคะ
สวย อันนี้ตัวนี้จะเป็นหน้า ก็ก็จะเป็นนาคแต่บางคนนาคมันเขาเขาโค้งมาเหมือนกับเลขเก้า
อ๋อสวยมาก
อันนี้เขาเป็นนาคเกี้ยว เขาก็เลยเรียก
อือหือ
นาคเกี้ยวเล็ก
นักเกี่ยว
งดงาม
ยก
สมัย
จริงๆหน้า
ดอกลาย
โบราณ
นางก็สวยด้วยอ่า
ลูกแก้วค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอยกดอกลายลูกแก้วเป็นไหมเออเป็นไหมบ้าน
เดี๋ยวสาย จิ้มใกล้ๆหน่อยโอ้
เป็นไหมบ้านสวย มีหน้านางชายคลุย ดูเชิง ดูเขาทำเชิงให้เนาะ
รักมากเลย รักมากเลย
มีเชิงบายสีเชิงบายสี
<laughs> สวย
เชิงนี้ก็สวยนี่ สวย
เดี๋ยวสายขอจิ้มใกล้ๆโอ้โห
จ้ะ
หน้านางก็สวย สีสันก็งดงามเป็นไหมบ้านด้วย เท่าไหร่อีกคะชิ้นนี้
ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่สามพันเจ็ดเดียวกันค่ะราคาเดียวกัน
อือหื อ สดๆร้อนๆเลยนะเนี่ยช่วยชาวบ้านด้วย
อ่า
ช่วงนี้ไม่มีตลาดขายนะคะ
ช่วย
ต้องมาขายตลาดออนไลน์
ปิดตลาดค่ะ
อ่า อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็แปลก อุ้ย
หนามากค่ะ
ตายแล้ว
เป็นไหมบ้านหนามากสวยมากค่ะ ตัวนี้จะเป็นเขาจะเรียกอะไรเนาะเขาจะเรียกแบบ
ลายอะไรเอ่ย
เหมือนกับว่าโคมไฟอ่ะ
โคมไหม ใช่ มันโคม
ลายโคมไฟค่ะ เป็นผ้ายกดอกหกห้าตะกอลายลูกแก้วจ้ะ
เนี่ยสีจริง อือหือลายลูกแก้ว
สวยมีหน้านางชายคลุยค่ะ เป็นไหมบ้านเหมือนกันค่ะ ตรงตรงกลางเขาก็จะเล่นลายให้เป็นสีม่วงค่ะ
สวยสวยอีกผืนหนึ่ง
สวย จ้ะสวยมาก
เป็นไหมบ้านเช่นกันใช่ไหมคะ
ไหมบ้านใช่ไหมบ้านเช่นกันค่ะราคา
ตัวพุ่งก็จะเป็นไหมจุนเนาะใช่
ไหมจุนค่ะ
ก็ยังดีเพราะว่ามีความผสมผสานได้งดงาม อ่าลมแรงมาก คุณยายจับอ่าข้างล่างนิดหนึ่งค่ะ หนูจะได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ ได้เลือก โอ้สีสวยมาก ลมแรง ลมแรง
ราคาอยู่ที่สามพันเจ็ดเหมือนกัน
สามพันเจ็ดนะคะ
อันนี้ลงน้ำยาตัวบ้างดอกกันกราว
ยายยายจัดให้เสมอยายอ่า
ตัวนี้จะเป็นดอกกันกราวแล้วเขาทำเชิงได้สวย เชิงเขา
โอ้สวยดอกกันเกลา
เหมือนก็ ดอกกันกราว ตัวนี้มันจะมีตำหนินิดหนึ่งคือมันสีไม่เสมอค่ะ
อ๋อสีไม่เสมอนิดนึง
ยอมไม่ค่อยเสมอไม่มีปัญหาหรอก
ย้อมไม่ค่อยเสมอ ลงนี้นี่นี่ให้จะให้ดูเลยไม่หลอกขายค่ะ
ค่ะนี่
ตัวนี้จะเข้มกว่านิดนึงตัวนี้มันจะสดกว่านิดนึง
แต่เขาบอกว่าถ้าสีไม่เสมอใส่ใส่ไปก็จะเสมอกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ลงน้ำยาไปมันก็เสมอ
เป็นไหมสีมันจะวิ่งเข้าหากันค่ะตัวนี้เป็นผ้าสามตะกอค่ะ
อืมฮึ อ๋อสวยมากเป็นไหมอะไรคะ
ลายดอก เป็นไหมจุนค่ะลายดอกกันกราว
ไหมจุน
หนาหนา
ค่ะ
ลายดอกกันเกลา
หนาเนื้อแน่นค่ะแน่นมากฟืมหกสิบอ่ะ
เนื้อแน่น
โอ้ฟืมหกสิบหนาอยู่แล้วอู้หนาจริงๆเชิงสุเชิงสวย
หนา เชิงสวยมากเลย อ่า
สีสันก็งดงามเนื้อหนามากเลยค่ะ ไหมจุนแต่ว่าเนื้อหนามาก อันนี้เท่าไหร่คะ
ที่จะอยู่ที่สองพันหกค่ะ ถ้าลงน้ำยาไปน่ะสีมันจะกลมกลืนกันค่ะมัน แล้วแล้วมันก็ไม่มีปัญหาว่าเพราะตัวนี้เวลาเราใส่แล้วก็เราจะพับเข้า
ฟืมหกสิบมันจะเหนือนุ่ม
จะพับเข้าฟืมหกสิบ
ค่ะมันจะเนื้อ
เท่าไหร่นะราคา
อยู่ที่สองพันหกร้อยค่ะ
เบาๆหน่อย อ่าสองพันหกโอ้ ก็ไม่แพงนะคะเนื้องานหนักมากชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายใช่ไหมคะนี่
ไม่แพง ค่ะ เนื้อแน่นมากเลยชิ้นสุดท้ายได้มาแค่นี้ค่ะ
อ่าวันนี้ได้มาแค่นี้วันนี้
เมื่อกี้ก็ลงเมื่อกี้
โอ้ งดงามนะคะ